สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนบัตรมวยทุกท่านครับ มวยรอบปูนเสือสาย C มาแล้วครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้นำเสนอในเรื่องของสาย A สาย B ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูที่สาย C กันบ้างครับ รายชื่อเดิมของสาย C นะครับจะมีหว่าวานกเขากมสิบเอ็ด มีก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์แล้วก็มีเพชรลีลาเอ็มยูเดนแล้วก็มีเพชรหนองเรือเกียรติพันธมิตรใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับก็มีการสลับสับเปลี่ยนมาผมอัปเดตให้ฟังอย่างนี้ครับทำความรู้จักกับนักชกคนที่หนึ่งครับก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์มวยจังหวะฝีมือนะครับแล้วก็มีต้องมีเข่าแหละเพราะว่าตัวสูงนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเลยครับส่วนสูงของเขาบ้านเกิดดูจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์ครับถนัดขวานะครับมวยตัวนี้ถ้า เอฟ ซี ที่ติดตามก็น่าจะเห็นบ้างครับชกกับพวก เอฟ สิบหก แกนนรสิงห์ชกกับเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ชกกับไอ้เจ้าฉายแสงบริเจ็ดไปเก้าก็ชกมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะผ่านหน้าผ่านตามมาชกในศึกเพชรยินดีชกในศึกท่อน้ำไทยลุมพินีอย่างเงี้ยครับเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นตัวเต็งในกลุ่มนี้เลยครับคนที่สองครับกระบี่ส่งเข้าประกวดเพชรลีลา เอ็มยูเดนครับชื่อเล่นชื่อโดมครับอายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรบ้านเกิดเป็นนักชกจากกระบี่นะครับซ้อมที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group ในปัจจุบันเป็นมวยที่ถนัดขวาครับเพชรลีลา เอ็มยูเดนนะครับก็เจอกับพวกฝ่ายพิฆาตสิหลวงพี่น้ำฝนนะครับเจอกับพวกเพชรอรุณกับวัสดุพันธ์ภูเก็ตเจอกับวันพิชิตสิทธินายกบุญร่วมเจอกับพวกหนึ่งปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปางครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะพอผ่านหน้าผ่านตากันมาเหมือนกันนะครับฉายาเก่าๆก็ใช้พวกพิทักษ์ทางหลวงใช้สิทธิ์กำนันจาเรอย่างเงี้ยครับไปล่าสุดเขาชกไว้ในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับชนะน็อกยกที่สามเพชรอานนท์นกเขากมสิบเอ็ดมาครับคนที่สามครับตัวแทนจากจังหวัดขอนแก่นเพชรหนองเรือเกียรติพันธมิตรครับชื่อเล่นชื่อนุอายุ สิบเก้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรก็ถือว่าเป็นสูงมาเป็นอันดับสองนะครับบ้านเกิดก็อยู่ที่ขอนแก่นซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติพันธมิตรถนัดขวานะครับต้องบอกตรงเลยนะสายนี้นี่ถนัดขวาทุกตัวเลยครับขวาเจอขวาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็ต้องได้ดูเลยครับคือเพชรหนองเรือเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเจ้าบัวขาวเล็กหรือเปล่านะครับยังไงก็ต้องติดตามเชียร์กันต่อไปครับสำหรับนักสู้สายอีสานตัวแทนจากขอนแก่นคนนี้เพชรหนองเรือเกียรติพันธมิตรครับแล้วก็คนที่สี่ครับกะเหรี่ยงล่าฝันทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสครับก็ขึ้นมาแทนหว่าวานนกเขากมสิบเอ็ดนะครับชื่อเล่นชื่อไม้ครับอายุ สิบแปด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยซังโก้มวยไทยครับเป็นนักชกที่ถนัดขวาอย่างที่บอกนั่นแหละครับทองลำพูนเองก็เคยมาชกที่ช่องเจ็ดนะครับถ้าจำไม่ผิดในชกวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาชนะน็อกแสนพยัคฆ์ฮอลลีวูดพัทยายิมยกที่หนึ่งเลยนะครับในศึกมวยเจ็ดสีชกมวยรวมๆมาน่าจะสัก หกสิบเจ็ดสิบ ไฟต์นะครับเป็นนักชกดาวรุ่งที่น่าจับตามองเหมือนกันครับสำหรับทางทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสฝากกดไลค์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราและนี่ก็เป็นคลิปที่นำเสนอในวันนี้ครับเอาไว้พอไม่คลิปหน้าครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสู้ทุกคนเจอกันคลิปต่อไปครับ